สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ หน่วยรบพิเศษเกลือ ในที่สุดเขาก็ได้กลับมาทำงานนี้อีกครั้งหนึ่ง ใส่ชุดเต็มยศพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง ใส่ชุดกันระเบิดมาด้วย ภารกิจแรกที่เขาได้รับคือตามหาหมาหาย เป็นหมาของลูกสาวประธานาธิบดี ถ้าหมาตัวนี้ยังหาไม่เจอ ประธานาธิบดีคงทำงานลำบาก ในคืนนั้นเองเขาได้ออกปฏิบัติการโหนสลิงลงมาจากตึก เขาคาดว่าหมาน่าจะอยู่แถวนี้ แล้วเขาก็เจอหมาตัวนั้น แต่ว่ามันกำลังผสมพันธุ์อยู่ โอ้ มันก็แค่หมาติดสัตว์นี่นะ จะให้ฉันมาตามหมาทำไมเนี่ย แต่ไม่เรื่องมาก ไม่ยากจน อุตส่าห์ได้กลับมาทำงาน เขาพยายามที่จะไปจับหมาตัวนั้น แต่ว่าก็เกิดการตุบตับกันเกิดขึ้น หน่วยรบพิเศษเกลือแพ้หมา เนื่องจากเขาละจากอาชีพนี้ไปนาน การกลับมาของเขานั้นสนิมยังไม่หาย เขาก็เลยแพ้หมา แล้วในจังหวะที่หมานั้นกำลังจะจากไป คือจัดการเสร็จแล้ว ไม่สนใจแล้ว กำลังจะตามตัวเมียไป หน่วยรบพิเศษเกลือก็ได้ตะครุบจับหมาไว้ได้สำเร็จ หาหมาของลูกสาวของประธานาธิบดีได้สำเร็จ พร้อมกลับไปกับภารกิจแรกที่สำเร็จ